ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพลายโพธิ์ทองนะคะแม่แม่ขา วันนี้นะคะ พี่น้องชาวช้างนะคะ ทางคุ้มประปานะคะ กะหลายเสือกอยู่นะคะ รวมทั้งเชือกที่ยังไม่มาด้วยนะคะแม่แม่ค่ะ วันนี้นะคะก็ มีคุณแม่ใจดีนะคะ ก็คือคุณแม่วรรณานะคะ ได้ มอบกล้วยแล้วก็หญ้านะคะ ให้กับ ครอบครัวของ น้องช้างได้หลายเชือกนะคะ เชือกละสิบห้ามัดนะคะ ก็จะได้เป็น หญ้านะคะ เชือกละสิบห้ามัด กล้วยเชือกละสามถุงนะคะ แบ่งไว้แล้วทั้งพุ่น ของแม่ควันก็ไป เอามาไว้แล้วนะคะ อันนี้คือประกบนะคะ ประกบโพทองไว้นะคะ เพราะว่าโพทองนะคะ ยังไม่เคยมาเจอเพื่อนเยอะขนาดนี้นะคะแม่แม่คะก็ อยู่ทั้งขางเนาะกับแม่ดีนานะคะ นู่นนะคะ น้องส้มทางน้ำมูลนะคะ ก็คือต้องแยกออกไปนะคะ เพราะว่ามันมีสร้างหลายเสือกนะคะ มาร่วมกันเนาะ ก็เลยต้องแยกสร้างน้อยนะคะ ออกเพราะว่าบ่สั่นกะสร้างน้อยเขาก็สีหาวๆแน่นะคะ เราต้องประกบน้องไว้นะคะ
บัตร เป็นเพียนบัตรก่อน
เพิ่งไปแยก แยกหญ้ามา
เมื่อเข้ามามีบัตรยาม
พุ่นกองพุ่นน้ำตัวพุ่นน้ำ ตัวพุ่นน้ำ นี่ค่ะหลายเชือกเช่นกัน หาไปเอาอีกสามนะ ไปเอาอีกสามนะคะหญ้าหญ้า หญ้าเหลือนะคะ ไปเอาอีกสามนะคะ นี่ แม่บุญเพิ่มนะคะ แม่ดีว่านะคะ น้องขันเงิน หลายเชือกอยู่นะคะ แม่ไปเอาอีกสาม
หมดแล้วชีวิต
หลายเชือก อืม สั่งง่าทางพีนะคะ สั่งง่า ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณแม่วรรณานะคะ ที่เมตตานะคะ ชาวช้างบ้านท่าลาดของเรานะคะ ขอให้คุณแม่นะคะ ร่ำรวยเงินทองการงานก้าวหน้ากิจการรุ่งเรืองนะคะ สมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ปรารถนาเลยนะคะ
ว้ายจะได้จะให้กันไปแต่
เงินที่ทำในวันนี้นะคะ ก็ขอให้คืนกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะ คุณแม่วรรณาค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ <laughs> ทั้งเหนื่อยทั้งสนุกนะคะ ว่าแดดแดดเปรี้ยงมากเลยนะคะแม่แม่คะแดดเปรี้ยงเนาะ แสงก็จะจ้าจ้าหน่อยนะคะ จ้า
เอา เอาไปนะ
เอา <laughs> ต้องเอาซาเล้งออกมาเอานะคะ นี่ค่ะ โพโพหน่อย โพโพน้อยกับแม่ดีนานะคะแม่ลูก หน้าตาเหมือนกันนะคะขออีหยังเห็นกล้วยได้นี่
เฮ้ย
อยากกินกล้วยน้ำพีเหรอจ๊ะ
โอ้ท่านบอกวันนี้เลยวันนี้
<laughs> อยากกินแห้งอยากกินแห้ง
ครับเลย
ข้าวสวยข้าวสวยแล้ว
ครับบนสูง
ต้องมีแนวหลอกล่อนำนะคะมาพาโพทองมาข้างนอกก็จะมีแนวหลอกล่อด้วยนะคะแม่ๆค่ะเพราะว่าเขายังไม่เคยออกมาเจอเพื่อนเยอะขนาดนี้นะคะ ขอใหญ่ขอใหญ่
เฮ้ยเร็วเฮ้ยเฮ้ยพนักงาน
<laughs> เอาพ่อลองป้อน ให้ความล้อมป้อนโพโพนะคะ ปะละเด้อบัดทนีเอื้อปะแล้วขอดู อืมของผีบ่มีแล้วพูนในควันหลอมปุ่น ขอเก่งค่ะโพโพ เด็กน้อยขอเก่งนะคะแม่แม่ค่ะ แม่อะแม่เอาไว้แม่ตัวนี้กล้วยบ่ทันได้กินดอกกล้วยดิบอยู่อะไรกินบ่ได้พูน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  กล้วยดิบอยู่กินบ่ได้เอาไว้ให้สุกก่อนเดี๋ยวท้องอืด ขี้โผท้องไข่อังนึงเดี๋ยวคนหลอมมา น้ำมนต์กับน้องส้มจะอยู่ด้วยกันนะคะเหมือนแบบอยู่ อยู่คนละฝั่งนะคะเพื่อที่จะให้แบบว่า อยู่คนละข้างนะคะแม่ น้ำมนต์น้อย กำลังกำลังน่ารักนะคะกำลังสวย ไม่ ไม่ นี่นะคะ เพิ่นก็สิอยู่ในอันนี้อันนี้แม่อยู่นะคะ ในของแม่อยู่ ในพวงแม่อยู่นะคะน้ำมนต์ <laughs> กำลังน่ารักน่าเอ็นดูนะคะน้ำมนต์กับแม่น้ำหวานก็พังน้องส้มนะคะ พังน้องส้ม อยู่ อยู่คู่กัน อยู่คู่กันเป็นโซนเป็นโซนนะคะ หมูสั่งสั่งท้ายเพิ่นก็สิอยู่ฝั่งพี่เนาะ <laughs> ต้องแยกออกนะ ต้องแยกออก
ตรงแรกล้อมบ่มีก็ยังมีตกอยู่บ่มี
นั่นเด้พอแล้ว
อะ อะ
เขาบอกเขาเขาให้กินเป็นช่วงเด้
เอาครับรอรอก่อนครับ ครับครับ
อันนี้
ครับงามครับ
รอรอก่อน
คร
เสียง
ครับ
ับ <laughs> มาสั่นเพิ่นสิขออย่างเดียวเด้
เอาครับไหมครับไหมครับรอรอกันครับอีก
คือไม่อยากให้น้อง
ครับอีกแล้ว
รูเนาะเขาเอิ้นว่ารูนะคะแม่ๆคะรูกินเนาะ
จ๋าแม่หรือ
อยากให้เพิ่นแบบว่าค่อยๆกินค่อยๆหยิบบ่ซั้นเดี๋ยวก็สิกลายเป็นนิสัยของน้องนะคะ
เอาเอา
มาพี่ชิดมา มาชิดมา มาชิดมาชิด
งั้นวันนี้ทางแม่ควานก็จะขออนุญาตจบไลฟ์ไปแค่เพียงเท่านี้นะคะฝากแม่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะให้กับครอบครัวของน้องพลายโพธิ์ทองด้วยนะคะแม่ๆขาเดี๋ยวแม่ควานสิไปเอาซาเล้งนะคะมาเอากล้วยเอาหญ้านะคะวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีนะคะแล้วก็ขอบพระคุณนะคะพลายวันชัยนะคะที่เป็นสะพานบุญให้กับชาวช้างบ้านท่าลาดนะคะขอบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ